อ้าว
อย่าอย่า
เปลี่ยนท่ามั้งนะ เปลี่ยนท่ามั้งทำไง
สี่ iNA Project เราทำได้ เจอกันที่สองนะคะ หน้าเจอ
เราทำได้คุณทำได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าทำได้ถ้าเกิดที่สองทำไม่ได้พวกเราจะทำอีกใช่ไหมคะ
ฝากไปถึงแบงก์กับเกษมด้วยทำให้ได้นะครับ
คุณได้สิทธิ์นั้นณบัดนาว
มาริตา
ปฏิตาพี่พุทธไปเจอเป็นประจำทำให้ได้ครับ ปฏิตาเกษมนิติภูมิ
อย่ายอมอย่ายอม
คุณอดดูเขาเขาใส่บิกินี่เลย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่สุชาติดูเบื่อครับ
ร้องไห้น้ำตาร้องไห้มาเพื่อ
โอเคค่ะ เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ